สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเนาะมื้อวานบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเมื่อยหลายมามื้อนี้มาได้ ต้มส้ม ไก่พี่น้องไก่บ้านเอามาแต่นครพนมแหละครับมื้อวานแม่เพิ่นเอาเฮ็ดน้ำยานมเส้นอยู่กะแซ่บแต่สูตรของหนุ่มบุรีรัมย์สิมีนี่ครับ ขั่วก่อนขั่วเครื่องมา นี่ ขั่วเครื่องให้มันหอม ขั่วข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ใส่แนวขั่วไปเลย ไปแม่มาเอาฟิตเนสก่อน นี่ครับขั่วเครื่อง ขั่วข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับพี่น้อง
เอาดังๆพี่น้องบ่ได้ยิน
เนี่ย แล้วก็
กระทะคั่วพี่น้อง
นี่ อันนี้ซอยข่า
เคล็ดลับคือต้องเอาไปคั่ว
คั่วให้มันหอมคั่วแล้วก็แยกตำจักหน่อยแล้วก็เอาใส่หม้อเลย
เอาข่าตะไคร้ไปคั่วก่อน
แม่น ให้มันหอม
เอาข่าตะไคร้แล้วสิหยังอีก
ต้นหอมผักชีฮากผักชี หัวหอม
เอาไปเบิ่งตอนคั่วพี่น้อง
มาพี่น้องที่เฮาเอา ข่าตะไคร้ใบมะกรูดบักพริกแห้งหัวหอมแล้วก็รากผักชีแล้วก็ หัวต้นหอมพี่น้องมาเฮาก็เอาไปคั่ว ต้มเนาะต้มสูตรคั่วพี่น้องมันหอม
ไป บรรยากาศหน้าห้องคือเก่าพี่น้อง
คั่วเตาถ่านแซ่บๆ ครับ คั่วแต่เครื่องก็หอมแล้วเด้พี่น้อง นี่ครับ
คั่วจนมันหอม
แม่น
เตาถ่านอย่างดีพี่น้องเมื่อวาน
คั่วจนมันหอม
เนาะ
ทำนี่กัน มาพี่น้องหอมแล้วนี่พี่น้องเนี่ย คั่ว นี่คุณน่ะ เอ้ย หอมแล้วบัดนี้เฮาก็สิปล่อยไว้จังซี่ครับพี่น้องแล้วเฮาก็สิเอาหม้อมาข้างเฮาก็สิไปสับไก่พี่น้อง มา นี่ครับเฮาก็สิเอาหม้อต้มมาข้างครับพี่น้องแล้วก็พออีกจักหน่อยเฮาจะเอาตัวนี้ใส่ลงไปหม้อต้มนี่ครับ ก็มีมะเขือเทศพริกหน่วยพริกดิบซอยครับพริกแดงซอยครับผม เครื่องปรุงมันสิอยู่นี่บัดนี้เฮาสิเทลงเลยบัดนี้ เทเครื่องปรุงลงให้มันหอมเลย นี่ครับ นี่
เทลงมาทำเลยบ่
มันก็สิหอม นี่ครับ นี่พริกมันก็สิลอย มันก็สิหอมอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง อ้าวแล้วก็ปิดไว้
กลิ่นหอมบ่กลิ่นหอมบ่
สูตรสับไก่ด้วยบัดนี้
<laughs>
มาครับพี่น้องนี่สับไก่ก่อน
โอ้ไก่บ้านตูงบักงามๆพี่น้อง ลองเพ
นี่ครับพี่น้อง ไก่อ่อนๆครับแซ่บๆ นี่ ที่เลยย่างข้าวปลาแดกอยู่ดอกโต
ฟิตเนสไฟไฟอย่าไป
นี่ครับพี่น้อง มาครับนี่ครับพี่น้องสับแล้วแล้วนี่ครับ เนื้อไก่ อันนี้เป็นเครื่องในมันครับพี่น้องนี่เครื่องใน นี่ครับเนื้อไก่สับแล้วแล้ว นี่ครับ ไปแล้วครับไปชมหม้อต้มเบิ่งว่ามันเดือดยังจะได้เอาไก่ลงครับพี่น้อง นี่โอ้พูนะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องหม้อต้ม พูนะหอมโอ้โห รสชาติต้มยำเลยหอมมากนะพี่น้องเนาะไปแล้วชมตอนเอาไก่ลง มาครับพี่น้อง ไปเปิดเบิ่งหม้อก่อนพี่น้องนี่เครื่องปรุงก็มีชูรส น้ำปลาแดกน้ำปลาแล้วก็รสดีสำนีพี่น้องก็มะขามเปียกใส่เนาะสมๆนี่มีไก่ นี่ตับไก่นี่ครับโอ้โหแล้วก็นี่ครับพี่น้อง ต้นหอมผักชีใบเขียวเลื่อยครับพี่น้องไป เอากลับมาเบิ่งหม้ออีกรอบ ว่ามันเดือดยังสิได้เอาไก่ลงเนาะพี่น้องเนาะ ป้วนพี่น้องยังบ่ทันเดือดครับ กำลังสิฮ้อนเอาไว้อีกสักหน่อยมารอตอนเอาไก่ลงเนาะพี่น้องเนาะ เครื่องปรุงก็มีส่ำนั้นน่ะพี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดตามครับถ้าตอนเฮาคั่ว ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้ง หอมแดง ต้นหอมอันที่เป็นหัวมันเด้อพี่น้องแล้วก็ผักชี แล้วก็ผักชีครับหาก ผักชีครับพี่น้องคั่วไปมันก็สิหอมครับพี่น้องเนาะไปเราไปชมตอนเอาไก่ลงเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆน้ำกันไก่บ้านเฮา ต้มยำไก่บ้านสูตรคั่วพริกครับพี่น้องสูตรคั่วเคียงแกงเนาะพี่น้องเนาะไป มาครับพี่น้องนี่ครับ น้ำเดือดบุกๆแล้วครับพี่น้องนี่เนี่ย ตอนนี้เราจะเอาไก่ลง นี่ ไก่ลงก่อน ไปเลยไก่3ตัวเลยพี่น้องนี่จะสิแบ่งไว้อยู่ดอกไว้แต่เฮ็ดแนวอื่นนำ
ไก่บ้านอ่อนๆเลย
โอ้ขึ้นลงหลายเถอะวะ
เนื้อ เนื้ออ่อนๆ
ตอนนี้เดี๋ยวเครื่องในลงเลยพี่น้อง
เออ
นี่เครื่องใน
พี่น้องเบิ่ง
ตับไตใส่เป็นตอนเลยนี่ไง
อ้าว
นี่ไปเราสิปิดฝาหม้อไว้พี่น้อง
ปิดฝาไว้แล้วได้ซิมเลยพี่น้อง
สิปิดฝาไว้
เตาถ่านเฮาไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ
หอมเตาถ่านมันหอมเลยล่ะ มาพี่น้องนี่สิได้แก้วตับเด้อพี่น้องแก้วตับ ตักออกจากต้มแล้ว มาเบิงมาเบิงนี่ เนี่ยฟดบุกบุกเลยพี่น้อง โอ้ พี่น้องอายทวนทวนเลย ฟดแล้วครับ มาเราไปชมตอนซิมน้ำกันเดี๋ยวสิเฮ็ดแก้วตับให้ชม ชมตอนซิมพี่น้อง นี่ มาชมตอนซิมครับ มาพี่น้องนี่ ชมตอนซิม เป่าก่อน <coughs> โอ้ แซ่บพี่น้อง ในการ ไปชมหนุ่มบุรีรัมย์เฮ็ดแก้วตับ มาพี่น้องเฮ็ดแก้วตับ นี่ เอาน้ำต้มมาใส่ นี่ครับ เอาน้ำต้มใส่จักหน่อย พี่เอกจับให้หน่อย อย่าบังหน้ากล้อง นี่ แก้วตับเฮาก็ต้องละลายตับก่อนพี่น้อง นี่พี่น้องเฮาจ้ำกับข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าโอ้มื้อนี้ข้าวเจ้าพลาดว่ะ บ่มีข้าวเหนียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ข้าวเจ้า พลาดมื้อนี้พลาดเอาน้ำต้มมาละลาย แก้วตับเขาสิจ้ำเอาเด้อพี่น้อง โอ้เสียงดังเลยเด้อพี่น้อง เอาก็ใส่ชูรส ได้ แล้วก็น้ำปลา ครับ เอาหั่นใส่น้ำต้มแล้ว <coughs> แล้วก็บีบบักนาวใส่จักหน่อย พอมีให้มีน้ำต้มพร้อมแล้ว นี่คือเสร็จสมบูรณ์พี่น้องแจ่วตับกินกับ ต้มยำไก่บ้านพี่น้องแซ่บๆไปชมตอนกินเลยพี่น้อง นี่ครับแจ่วตับ รีวิวแจ่วตับก่อน สวัสดีครับพี่น้องมามื้อนี้มา กินนี่ครับ ต้มไก่ นี่ครับที่เฮ็ดให้เบิ่ง ต้มยำ
ยกหม้อแล้วนะ
โอ้ หมอนยกบ่ได้มันฮ้อนตุๆอยู่พี่
เอาหน่อย
พูดน่ะ
เออเอานี่จานอันนั้นเอาเนื้อเอาตักเครื่องผลเออ
อายทวนๆมันสิบ่ละลายบ่เคย
ละลายหยังกระตักเสิร์ฟซื่อๆแหม่
นี่ มีหอดตับหอดไตเด้
พี่น้อง ต้มไก่บ้าน อ่อนๆค่ะ
ได้จักโตสองอันนี้
หมดแล้ว
ต้มจักโตต้มสองไงแต่
ต้มสามหมดแล้วเนาะ นี่พี่น้อง
เอาน้ำใส่ ไม่คุณก็มากิน
แก้วตับนี่ ให้พี่น้องเบิ่งแก้วตับ เอ้ยนี่ครับที่ครัว แซ่บๆน้ำกัน สูตรของหนุ่มบุรีรัมย์ ผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดก็ นั่นล่ะ
เนาะ นี่ความนี่ เนื้อแต่ก่อนเนื้อแดดเดียวเนื้ออัน
เนื้อแดดเดียว
งัวนม
หัว นม
พี่น้องมื้อนี้ มา
อ้าวตักเขาที่เหรอเฮ้ย
ต้มไก่บ้าน
มาแม่
ได้เวลาแล้ว
ตักเขามา ตักเขามาตักเขามาพี่น้อง มาพี่น้องนี่กินแล้วครับ สดน้ำก่อนขอสดน้ำก่อน แซ่บหอมเครื่อง นี่ ใส่ไตกันเลยพี่น้อง นี่แก้วตับเด้อนี่แก้วตับ เห็นบ่ เห็นบ่เฮ้ย
เห็น
แก้วตับ ผม ตับ ข้าวเจ้าพี่น้องมันเนี่ย แก้วตับกับบักยางแซ่บ
มันใส่ใบกะเพรามันเผ็ดร้อนได้เลยนะ
อืม
สูดเข้าไปรู้สึกเลยว่าร้อนข้างใน
แซ่บ แซ่บแซ่บเดียว
เอามา ไปหมด
ยอดผักติ้วพี่น้อง
เป็นมาจากนครพนมหมดเลยนี่
แก้วตับ ไต
คุณไม่ได้เอาผักซีลงเหรอ อ๋อของแม่หมดละ
ฮะ
ป่น
บ่นหยัง
ป่นมะเขือหมดละ
เมื่อไอ้นี่นัดกินเบิดน่ะ คุยกัน
เขายังไม่ได้กินเลยจะคำเลยเขาว่าเขาจะมากิน
ก็เลยกินแหละแม่ก็บ่ได้กินข้าวเที่ยงไม่นัดเรามาใส่ผู้เดียวเรา
พี่น้อง
แม่ก็ใส่นมเส้น
แก้วตับแซ่บเพิ่ม
โยฟิตเนสไป กองผ่า
ชื่นใจมันหอมพี่น้องขัวเครื่องแล้วมันหอม แซ่บบ่เคยสุดเนี่ย ฮะ
แซ่บอยู่ มันฮ้อน
ร้านหุ่นดินว่า
มันฮ้อนท้อง
สุดหล่อโตขึ้นมากแล้วสัน ไปติ่นใส่เพลงเขา
อืม เขาเอาใบมาใส่ให้คือจะ เอาฟิวใส่
เนื้อแดดเดียวพี่น้อง
เอาดอกมันใส่มันเนาะ
อืม
มันใส่ยอดผักติ้วเนาะ ไข่มดแดงนะคำโบเอกินนะเสียนะ
สิมกถ้าใครก็มื้ออื่น
แกงเลยเห็ดเฟือง ไม่ซื้อเห็ดเฟืองมาลืมบอกอีกแล้ว
ขาองค์มัน พี่น้องแซ่บๆหมดคำสิเว้าพี่น้องแซ่บหลาย
ใส่ผักหวาน ไปหาซื้อผักหวานมาแกงกัน
อืมผักหวานกับเห็ดเฟืองมาเลย
อยู่ตลาด
แซ่บแซ่บ
กับข้าวมื้อนี้ยังบ่หมดคือทอดมื้ออื่นแล้วพี่น้อง
พี่น้อง โอ้ ถ้าเป็นข้าวเหนียวพี่น้องก็จำกับแก้วตับนี่ แซ่บ
นี่เอาตับอันเดียวไปตำมา
อืม
มันมี4ตัวมันเหลือหนึ่งเลย ตับตำ3ตัว แซ่บ
แซ่บ ย่างเนื้อก็แซ่บจิตใจย่างเนื้อ
ไง
ไปซื้อเนื้ออีนี่ไม่เอซื้อหลายแหละ
ทอดเนื้อ โอ้ คือเบิ่นวะ
ตั้งน้อยๆเยอะมากค่ะ
เอาเท่าน้อยน่ะ
แซ่บพี่น้อง
ถ้ามีข้าวเหนียวกินจะกับย่างเนื้อก็แล้ว
ต้มไก่บ้าน มาไป
เอามะเขือนะจังหน่อย มะเขือก็อ่อนอ่อนเลยพี่น้อง
คือหวาน
เมื่อคืนนี้อัน ต้มหันกินดีดีหวานหวาน
เครื่องมันสิหอมพี่น้องเฮาคั่วนี่ ให้ไปเลย มันสิหอมเครื่องมันสิฮ้อนลงไปนำลำคอพี่น้องแซ่บ ขนาดบ่ได้ตำพริกใส่เด้นี่พี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ก็ได้คันสิคั่วไก่แกงไก่พี่น้อง คั่วนี่ก่อน คั่วพริกแกง แล้วก็ตำให้มันมุนแล้วก็ แกงเลยคั่วเลยพี่น้อง แกงเผ็ดนะคือคนจันทน์เขาเอิ้นนะครับเฮ็ดคลุกคลิกกันพี่น้องใส่ใบกะเพราโอ้ออกฮ้อนร้อนรน
อ๋อร้อนรถ
หัวหนกล้น
แซ่บ
เนี่ยไก่สั่งพอดีเนาะ แซ่บบ่ไก่อ่อนซำนี้พอดีว่ะ แซ่บบ่ต้องต้มโดนแล้วก็ เนื้อผุยผมนะ
ซื้ออยู่ตลาดมันก็บ่จั่งซี้เฮ้ย มันไกลบ้านก็จริงแต่มันสิเป็นเละไปจั่งใดบ่บุ ต้มก็ต้มจั่งซี้นะ บ่แซ่บคือไก่เฮาเอามา
ไก่บ้านพันธุ์ผสม
หรือเขาบ่ได้ร่นหรือพี่น้องเนาะ แม่นเฮาซื้ออยู่ตลาดเขาบ่ได้ร่น อันนี้เฮาร่นน่ะมันดี แซ่บมันหอม
มันล้นเก็บเลยมั้ง เอาเก็บเผาเลย
เขาลวกกาว
คู่เขยนี่เพิ่นร่นให้อย่างดีแล้วก็หนุ่มบุรีรัมย์เป็นคนเฮ็ดเอง
คือเพิ่นเอ็นหนูน่ะเพิ่นเอากาวมาลนน่ะเบิด ลกกาวเอามั้ง
ครับ
เออ เอาของหวานก็ดีแล้ว เอาอีกหน่วยนึงจะยังไม่ได้ปาดว่ะ ซุกคักหนาแบบหน่อยเอา พี่น้องมาหุงซุก
ไข่หลัง แซ่บหลายพี่น้องเป็นเอิดเติด
ที่จะมือฟิตเนสเลยนี่จิม หาจิมเลย น้อย
เสีย เลือดจะสมุนไพรแบบนั้น
แซ่บบ่เฮ้ยสูตรเนี่ย
หมดกัน
คือคนไหนบ่กินกินบักข้าว
พี่น้อง สาวนครพนมเพิ่นว่าบ่กินข้าวเลยพี่น้องแต่ข้าวสองจาน
เราสิบ่กินข้าว
แก้วตับพี่น้อง ผมคุยกับข้าวเหนียว
มีทอดเนื้อเออยาก ข้าวโพดเป็นยังไงแซ่บ
เอาให้มันหมดเนี่ย
ครับหลายพี่น้อง แซ่บนัว ครับพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ ต้มไก่บ้าน สูตรคั่วเครื่อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้นำเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมครับพี่น้อง ครับเข้ามาติดตามกันผู้ใดเข้ามารับชมมาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์ครับนำครับพี่น้องแล้วก็มื้ออื่นก็สิ ซัดขันซัด เมนูให้พี่น้องเบิ่งครับ คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ไปเท่านี้ครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย แทบ